ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 4 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้เอาเรื่องยังไงเมสซี่เจโพสต์ภาพล่าสุดพร้อมเพื่อนช้างศึกหลังชื่อผุดโพสต์ลุยศึกเอเชียนคัพนะโดยงานนี้หนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลไทยเสียดายเป็นอย่างมากนะฮะหลังไร้ชื่อใน 26 แข้งทีมชาติไทยของมาสดาอิชิอิชุดลุยอาเซียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์คือเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินยอดแข้งเจลีกปี 2018 หลังจากประกาศรายชื่อของมาสดาอิชิอิที่ไร้ชื่อของชนาธิปสงกระสินในขณะนี้ล่าสุดนั้นชนาธิปสงกระสินได้โพสต์ภาพในขณะที่ขึ้นรถไฟที่ญี่ปุ่นพร้อมกับเพื่อนช้างศึกอย่างธนบุญเกษารัตน์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญรวมถึงสุพนัทบุรีรัตน์ โดยจากโพสต์ดังกล่าวทำเอาแฟนบอลไทยต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะฮะโดยแฟนส่วนใหญ่ต่างรู้สึกไปในทางเดียวกันก็คือเสียดายที่ทางด้านของไทยไม่ได้เห็นลีลาการกระชากลากเลื้อยของเมสซี่เจบนเวทีเอเชียพร้อมทั้งได้อวยพรให้ชนาธิปสลัดอาการบาดเจ็บโดยเร็วด้วยในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรหายเร็วนะเจ้าเจชนาธิปสงกระสินเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโจ้ห้าหลาตำนานทีมชาติไทยโพสต์เคลื่อนไหวหลังเกมทีมชาติไทยดวลทีมชาติญี่ปุ่นนะโดยงานนี้ควันหลงหลังเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดประวัติศาสตร์ฟีฟ่าเดย์รอบพิเศษมาสดาอิชิอินะฮะประเดิมนัดแรกนะฮะนำทีมชาติไทยบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางทีมชาติญี่ปุ่นไป 0-5 ในครั้งนี้ ที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจากเกมดังกล่าวโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดีกองหน้าตำนานทีมชาติไทยได้โพสต์ข้อความถึงเกมไทยดวลญี่ปุ่นโดยเขาระบุเลยนะว่าภาพรวมสิ่งที่เป็นข้อแตกต่างคือเรื่องของแพชชิ่ง สมนให้ ยังไงซะเพื่อนก็ได้เปรียบอยู่แล้วไม่ใช่แค่ส่งออกไปเฉยๆเพราะฉะนั้นเราต้องรีบพัฒนาเน้นและเรื่องนี้ในระดับเยาวชนอิชิอิทีมสรายุทธชัยคำดีจากโพสต์ดังกล่าวทำเอาแฟนบอลใจนะฮะโผล่ไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องแก้ไขและต้องพัฒนากันต่อไปนะผมทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ช่องว่างระหว่างไทยลีกกับทางเจลีกโดยงานนี้ไม่น่าแปลกใจอะไรกับทีมชุดไม่เต็มของญี่ปุ่นที่จัดการไทยด้วยความเคารพไปถึง 5-0 โดยงานนี้ยิงเฉพาะครึ่งหลังล้วนๆ5ลูกนะฮะจากตัวสำรองซะ3ลูกพอเข้าใจกันได้นะครับในเรื่องของมาตรฐานของฟุตบอลในครั้งนี้ซึ่งการดวลครั้งนี้นับว่าโชคดีที่ทางทีมญี่ปุ่น เลือกอุ่นเครื่องกับไทยเพราะเขาต้องการเจอกับเวียดนามและอินโดนีเซียในเอเชียนคัพดังนั้นถือเป็นโอกาสในบอลนัดพิเศษทดสอบกับเพื่อนบ้านอาเซียนที่พวกเขาเองนั้นต้องเจอกันในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านี้ซะเลยซึ่งชัยชนะ 5-0 สะท้อนอย่างชัดเจนถึงความ ห่างระหว่างบอลระดับสโมสรไทยลีกกับทางเจลีกที่วันนี้ปั้นนักเตะส่งออกไปเล่นยุโรปกันเกือบครึ่งร้อยคนที่เรียกติดทีมชาติได้ถึง 2-3 ชุดอย่างที่ทราบกันมานานนะฮะลีกแข็งแกร่งทีมชาติไทยแข็งแกร่งมันไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้อยู่แล้วลองดูความห่างชั้นกันระหว่างลีกที่มีความแข็งแกร่งแรงต่างๆกันอันเป็นควันหลงจากเกมญี่ปุ่นสอนบอลไทยไปถึง 5-0 เรียกว่า1ก่อนกันต่างทดสอบนักเตะกันก่อน โดยกันนี้ฮาจิเมะโมริยาสึนะฮะเทรนเนอร์ทีมชาติญี่ปุ่นทดสอบนักเตะก่อนจะประกาศตัว 26 ขุนพล ลุยศึกเอเชียนคัพแบ็กโฟเล่นทีมชาติรวมกันไปมากถึง 15 นัดและไม่ใช่ตัวจริงที่ใช้อยู่เป็นประจำไม่มีทั้งโมริยาสึของปืนใหญ่ ฮานิกุชิของอันตรยานสำรองอิตากุระเซนเตอร์จากกรันบัตสำรองแบ็กสองข้างก็เช่นเดียวกันซึ่งเป็นชุดสำรองชุดใหญ่ตั้งแต่แบ็กขวาไกไอไมกุมะคู่เซนเตอร์ฟูจิอิมาชิดะและก็โมริชิตะมิดฟิลด์ยอดไคซูซาโนะลงเล่นกับอาโนะทานากะตัวหลักอีกหนึ่งคน ซึ่งตัวนั้นทำส่งกับโอนิกุจิเรียวทาโร่อิโตะกระทั่งหน้าเป้าเจอจากทางคาวาชิวะเรโซมาโอะโฮโซยะซึ่งประตูก็จะเป็นชิออนซูซูกิติดโผ 23 ทีมและก็เล่นตัวจริง 3 เกมหลังสุดนี้โดยปีกจุนยะอิโตะตัวเก๋าความเร็วสูงวิ่งทางฝั่งขวาด้วยซ้ำสรุปตัวยุโรป 6 จากเจลีก 5 ตัวยุโรปหลายคนที่เพิ่งติดทีมชาตินั้นเท่ากับว่าทดสอบนักเตะด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่นิฮงทดสอบทีมนะให้ความเป็นธรรมกับมาซาอิชิด้วยก็ทดสอบนักเตะ 11 คนแรกในช่วง 45 นาทีแรกด้วยเช่นเดียวกันโดยการไม่ส่งตัวหลักลงทีมชาติลงสนามเช่นกันนักเตะอย่างธีราทรบุญมาทันสุภโชคสารชาติสารัชอยู่เย็นกระทั่งเอกนิษฐ์ปัญญานั่งดูก่อนอยู่ข้างสนาม โดยผู้รักษาประตูก็จะเป็นปฏิวัติคำไหมกองหลังจะเป็นสุวนัทบุริรัตน์กฤษดากาแมนเอเรชเดเราะมิเกลสันกองกลางจะเป็นเจริญศักดิ์วงกรพิชาอุทราเวรเทพป้อมพันธ์บดินทร์ผารา กองหน้าก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายปฐมพลเจริญรัตนพิรมระบบ 4-4-2 หรือ 4-4-1-1 ก็ไม่ผิดเพี้ยนต่อมา 45 นาทีแรกญี่ปุ่นเหลือแค่สกอร์นะ ไทยนั้นมีโอกาสเข้าใกล้เขตโทษญี่ปุ่นครึ่งแรก 5 ครั้งครั้งหลังครั้งแรกนาทีแรกจังหวะที่ปฐมพลแทงบอลให้กับทางเจริญศักดิ์เกือบจะหลุดเข้าไปยิงได้แต่ว่าโดนแชะบอลได้ก่อนนาทีที่ 15 บอลโยนยาวของไทยหล่นโดยทางหลังธีรศักดิ์ก่อนจะถึงเขตโทษในขณะนี้ นาที 77 นะฮะเจริญศักดิ์ได้เตะมุมนาที 37 ปฐมพลพาบอลจี้ไปเข้าหากองหลังก่อนยิงเข้ามือซูซูกินาทีที่ 45 เจริญศักดิ์เนี่ยครอสเข้าเขตโทษส่วนญี่ปุ่นนั้นกระหน่ำเพชรแดนบนแดน 2 เสียบอลก็ไล่แย่งคืนกลับมาได้สปาร์คคู่ชิงจังหวะตัดบอลได้บ่อยบุกเข้าหาไทยอย่างต่อเนื่องทั้งฟรีคิกเตะมุมยิงเฉียดไปเฉียดมาเข้าเขตโทษได้บ่อยครั้งติดบล็อกก็ไม่น้อยแถมมีจังหวะปฏิวัติเซฟช่วงท้ายครึ่งแรกอีกด้วยสิ่งที่ดีที่สุดในครึ่งแรกก็คือไทยเล่นตามแผนไม่เปิดโอกาสให้ญี่ปุ่นง่ายๆและสกอร์เสมอกันไป 0-0 ปรับตัวรุก2ตัวก็ได้ประตูทันทีครึ่งหลังบริยสึเปลี่ยนตัวรุก2คนนะฮะเปลี่ยนบริสึโดอันตัวคล่องจากไฟชบวกมายืนเป็นเบอร์ 10 แทนที่บริทาโร่อิโตะและเคนโตะนากามุระปีกขวาจากทางแบรนด์แทนที่โอกุนิอิ ส่วนเราเองก็เปลี่ยนตัวหลักลงกันเพียบนะฮะไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลธีรทรสุภโชค ภักสุพนันท์แล้วก็วีรเทพพิชาบดินทร์โยกมิเกลสันมาเล่นเป็นแบ็คขวาตามเดิมซึ่ง6นาทีครึ่งหลังเนี่ยคือญี่ปุ่นนั้นก็พังทำเนียบตัวจริงของเราง่ายๆจากจังหวะโดอันได้ half space ฝั่งซ้ายก่อนจะเปิดข้ามไปให้กับทางจุนยะอิโตะที่หุบเข้ามาจากด้านขวาจากนั้นทานากะเติมอิโตะให้แต่ว่าโชคดีบอลไปโดนเข่าเอเรียช ถึงทานากะพอดีและเข้าทางซัดตรงตะข่าย 1-0 จากนั้นก็รุกกันอย่างสนุกมีนากามุระยิงโล่งๆชนเสาเพราะตัวไปไม่นานก็โดนลูกที่ 3 4 5 จากกลุ่มตัวสำรองแถมมีเดเราะทำเข้าตนเองอีกต่างหากคามุระและก็มินามิโนะลงมาก็ยิงอีกการได้ประตูของญี่ปุ่นอาจจะมีจังหวะซ้ำและเราเองสกัดบอลเข้าทางแต่ถ้านั่นเกิดจากการโจมตีหน้าสไลด์แล้วหน้าลายแล้วเราปั่นป่วนจนสกัดกันสเปซสปะนั่นแหละครับปัญหาเกิดขึ้นแล้วนี่ขนาดทีมชุดโมริยาสึทดสอบกับเรานะทีมชุดนี้ยังขาดกลุ่มนักเตะจากพรีเมียร์ลีกมิโตมะโทมิยาสุเอนโดกัปตันทีม2ดาวเตะจากทางเชลติกฟูรุฮาชิฮาตาเตะหลวงพี่มาเอดะกลุ่มมิดฟิลด์คามาดะ โมริตะ คุโบะกระทั่งตัวสำรองที่มีสำรองอยู่แล้วไม่เอาลงฮาซาโนะจากทางโบคุมโออิดะจากทางเฟเยนูชนึกภาพไม่ออกเลยนะว่าหากจัดฟุตบอลโลกปี 2022 มาเล่นเกมนี้แล้วจะเป็นแบบไหนกันแน่ เจ้ามาเจลีกส่งนักเตะไปยุโรปนะคาดกันว่าชุดเอเชียนคัพ 2024 นั้นน่าจะมีนักเตะเจลีกเยอะกว่าปกติระดับ 5 คนขึ้นไปโดยเลยก็ว่าได้เพราะว่าช่วงที่เวลาแข่งขันไม่ปกติมาเดือนมกราคมจากยุโรปเนี่ยนี่ต้องแข่งขันกันลงสนามเลยนะครับต้องมีพวกยุโรปที่เพิ่งเริ่มเข้ามาติดทีมชาติหลุดอย่างแน่นอน โดย 11 คนแรกที่ถูกทดสอบกับไทยนี่คือผลพวงจากเจลีกที่พัฒนานักเตะของพวกเขาจนเข้าที่เข้าทางจากนั้นส่งป้อนไปยุโรปปักหลักกับลีกรองเพื่อจะไปต่อในลีกใหญ่ต่อไป มันเป็นขั้นแบบเป็นขั้นเป็นตอนแบบในช่วงแรก แต่เวลานี้ด้วย ranking ทีมชาติญี่ปุ่นระดับท็อปของโลก การย้ายทีมโดยตรงในลีกใหญ่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว กระนั้นการไปเล่นลีกรองของยุโรปดูจะเป็นเป้าหมายของนักเตะจากเจลีกมากกว่าในครั้งนี้อ้อหลังถล่มไทยเสร็จสิ้นนะฮะโมริยาสึเองก็ประกาศรายชื่อนักเตะ 26 คนลุยเอเชียนคัพทันที มีเจลีก 5 คน มีที่เล่นกับไทยติดไป 2 คน ก็คือซานโนมิดฟิลด์จากทางแอดเลอร์ แล้วก็โฮโซยะดาวยิงจากทางคาจิวะเบรโซนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นที่ได้ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 4 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ